ดีครับพี่น้องป้องปายครับวันนี้ผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้ผมจะพาพี่น้องอ่ามาเบิงอ่าวิถีคนติดริมน้ำโขงนะครับเนาะทำการเกษตรคือการปลูกพริกนะครับในบริเวณแถบนี้นะครับพี่น้อง ระยะห่างเพิ่นที่เขาไปเก็บพี่น้อง ผมจะชี้ให้เบิ่งคือหนึ่งเมตรเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเข้าไปเก็บโดยที่บ่ติดสิ่งขวางใดๆเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องและเพิ่นก็สิเอาดินในบริเวณกลางนี่เวลาใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ขุดบ่กบเลยครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้ออกดอกออกผลแล้วครับพี่น้องได้ผลผลิตนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ตอบแสงแดดไปเนาะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ปลูกก่อนเนาะครับเนาะข้างบนนี่คือการปลูกก่อนเนาะครับเนาะปลูกก่อนเพื่อยังเป็นหยังคือปลูกก่อนก็คือน้ำโขงลดลงไปก่อนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลูกที่หลังนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ก็งามอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหมากเนาะครับเนาะยังไม่เป็นผลเนาะครับพี่น้องเนาะถัดต่อไปกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะผมสิสาดภาพรวมเนาะครับเนาะเพราะว่าหยัง ชาวบ้านติดริมน้ำโขงนี่เพิ่นสิทำการเกษตรที่เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะปลูกไว้จำหน่ายเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นดินดีปีหนึ่งจะดินมันสามารถทบถมปีหนึ่งนะครับพี่น้อง ดินในนี่นะครับมันจะเป็นดินงามนะครับบัดนี้ เวลาน้ำโขงขึ้นหรือน้ำหลากนะครับเพิ่นจะเอาสิ่งปฏิกูลหรือหลายๆอย่างที่มานะครับเนาะจะทำให้ดินงามได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นปลูกอันนี้คือพริกเพิ่นเนาะครับปลูกเป็นระเบียบเป็นแถวนะครับพี่น้องเห็นบ่ ช่องว่างที่ผมบอกให้ฟังก็คือเป็นช่องว่างทางเดินหรือเอาจะเอาดินหมองนี่แหละไปร่องไว้เนาะครับผมจะชี้ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเห็นบ่ เขาไปร่องแล้วใส่ปุ๋ยแล้วน้ำมันก็สิบ่ออกมาได้ครับพี่น้องเอ้ยระยะห่างกับบ่ไกลเนาะครับเนาะระยะห่างกับประมาณบางห้าสิบหรือหกสิบเซนนะครับประมาณให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ในลักษณะนี้แหละครับจักหน่อยผมสิพายางไปเบิ่งมะเขือเทศผมของเพิ่นพร้อมเนาะครับเนาะอันนี้ว่าเป็นของผมบอกไว้ก่อนนะครับเนาะของ ชาวบ้านที่ติดริมน้ำโขงเพิ่นทำการเกษตรได้ครับพี่น้อง สิพายางไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องอันนี้ว่าเบิ่งติดต่อแปลงต่อไปก็คือการปลูกมะเขือเทศเห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นจะตกแต่งกิ่งคือของผมนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ หมากผลมาสิงามมาสิได้สิดกจังซี่ได้ครับพี่น้องเอ้ย คันเฮาตกแต่งเพราะว่าแดดเข้าไปถึงนะครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่ตกแต่งบ่ได้นะครับพี่น้องเราต้องตกแต่งขึ้นมาในแบบนี้ได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ตกแต่งในลักษณะนี้เพิ่นก็งามนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งหมากหรือผลเพิ่นสิห้อยต้องๆเต้นๆนะครับพี่น้องเห็นบ่ การปลูกก็ต้องไม่ต้องใส่เยอะใส่ต้นเดียวหลุมเดียวนะครับพี่น้องเอ้ยคือของผมคือกันนะครับอันนี้คือของอ่าชาวบ้านติดริมน้ำโขงบ่แม่นของผมเนาะครับเนาะของผมก็ทำแบบเดียวแหละครับแต่ว่าผมหังมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าของชาวบ้านเนาะครับเนาะเพราะว่าของผมก็งามซ้ำกันนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ผลผลิตก็สิซ้ำของคนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นทำแบบใดเนาะครับเนาะของเพิ่นจะงามนะครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าถ้าเพิ่นปลูกอันอ่าบักพริกกับบักเขือนะครับอันนี้กะหล่ำเพิ่นก็ปลูกแล้วครับอันนี้เพิ่นเอาไปจำหน่ายเบิดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับและแถบนี้เพิ่นเอาไปจำหน่ายเบิดแล้วครับยังบ่ทันได้จำหน่ายก็คือการปลูกที่ ปลูกที่หลังเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ การปลูกทีหลังกะก็คืออ่าเฮาก็ขายทีหลังเพราะว่าเฮาปลูกทีหลังเนาะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นปลูกก่อนผลผลิตเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นเอาไปจำหน่ายเนาะครับพี่น้องแล้วเพิ่นขุดออกแล้วเพิ่นก็สิปลูกพืชใหม่มาใส่นะครับบัดนี้ จนกว่าจะครบปีเนาะครับเนาะครบปีก็คือน้ำโขงกับเข้าพรรษาเพิ่นแหละครับ เข้าพรรษาน้ำมาอีกเพิ่นก็หยุดการทำการเกษตรนะครับช่วงนี้เพิ่นก็ทำเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ ช่วงนี้เพิ่นก็ในบริเวณนี้เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะครับเนาะตัดแล้วก็มีเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่เพิ่นปลูกทีหลังเห็นบ่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งงามงามครับพี่น้องพาต่อไปก็เป็นมันเผานะครับลงไปข้างล่างพุ่นนะครับเอ้ย ไปทางลุ่มพุ่นได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ธรรมดาเด้ครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกทำการเกษตร ปีหนึ่งปีหนึ่งเพิ่นทำรายได้หลายๆได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าทำการเกษตรนี่นะคนกินทุกวันได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมสิเอาภาพหลังหรือภาพอ่าขึ้นหลังมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้องดูผู้ แถบนั่นเพิ่นตัดเบิดแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ผมบ่ได้มาถ่ายทำเพราะว่าผมเนี่ยยากคือกันยากเวียกยากงานคือกันนะครับพี่น้องเอ้ยอยากอ่าอยากให้มาเบิ่งว่าเพิ่นทำในใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เลยมาสื่อสารหรือว่าสื่อการทำงานของการเกษตรนี่บ่มีการว่าสิลุบเด้อครับพี่น้องถ้าเราขยันเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นคนขยันนี่ไปทางใดก็บ่อึดตายเด้อครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เอารถมาไถปั่นใหม่ทำอีกครับบัดนี้ครบปีเพิ่นก็หยุดจนกว่าน้ำโขงบ่สิมาพุ่นเด้อครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องบักเขือเพิ่นคือกันเห็นบ่ขาวจนพรของผมก็ขาวจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหากบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าทำของเพิ่นเนาะครับพี่น้องของอันเจ้าของสวนเพิ่นบ่ได้อยู่ผมก็ขออนุญาตเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะบักเขือเนี่ยคู่แถวครับพี่น้องเอ้ยมะเขือเทศนี่เห็นบ่ครับ จะไปออกลูกดกจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ยถ้าเราขยันตกแต่งกิ่งนะครับพี่น้องเอ้ยพูดง่ายๆคือการตกแต่งกิ่งของเพิ่นได้ คันบ่ตกแต่งกิ่งเพิ่นบ่ได้ได้นะครับพี่น้องเอ้ย หมากผลเพิ่นสิบ่ดกแล้วก็เพิ่นบ่ได้ถูกแสงแดดสังเกตเบิ่งครับต้นของเพิ่นบ่ได้ต้นใหญ่นะ ต้นเล็กๆนึงครับขึ้นมาถึงนี่แหละครับ แต่ว่าผลผลิตของเพิ่นน่ะเต็มที่เลยครับพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง บักพริกเพิ่นคือกันนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ ปลูกที่นะครับการปลูกที่เนี่ย ถ้าเรามีเวลาตกแต่งใบแห้งดีนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผักประเภทนี้หรืออ่าพืชประเภทนี้เพิ่นจะเป็นหมากเป็นผลนะครับเนาะใบนี่บ่จำเป็นต้องเอาไว้เอาไว้แต่เล็กน้อยนะครับเนาะบ่ต้องเอาไว้หลายเด้อครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ คันเอาไว้หลายมันจะเกิดมันจะไปทางใบเกินไปนะครับพี่น้องผลผลิตก็สิได้น้อยเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ศาสตร์ไปซียาวให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งมานำกันเนาะครับเนาะก่อนที่จบไล่กับเบิ่งศาสตร์ไปซียาวบ่เลยครับพี่น้องผู้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ